เดี๋ยวแม่งเล่นกับบาลกูซะ
ส่งพี่เก็บทรงเก็บทรงพี่เก็บทรง
เดี๋ยวหัวเหลื่อมมาเชียร์กู อันนี้มาแค่นี้เหรอเลี่ยม
ครับพี่ก็ มาเลยพี่
เออเอามา อ่ะ คืออย่างงี้ ตอนแรกอ่ะพี่อ่ะ จะยังไม่ขึ้นหรอกพี่กะว่าเดี๋ยวรอสัก20กว่าๆค่อยขึ้น แต่พอดีพี่มีเปลี่ยนแผนนิดหน่อย ทีนี้พี่อ่ะไม่ได้ว่าแบบมาถึงจะให้มึงลงนะแต่พี่จะถามมึงก่อนว่า ถ้าพี่จะขึ้นตอนนี้เนี่ย พวกมึงจะเป็นยังไง
ก็สบายดีครับพี่
ขอบคุณมากที่ตอบขอบคุณมากจริง
คือหมายถึง
สัตว์ถามที่เพราะเป็นห่วงไอ้เหี้ย
ครับพี่เขาครับ
ไอ้เหี้ย
หมายถึง ครับพี่เข้าใจกันก็หมายถึงว่าก็ถ้าพี่จะเอาคือผมคุยกันแล้วครับพี่ลองพูดตรงผมคุยไว้นะครับว่าผมว่าพี่ไม่น่าแบบจะต้องแบบเขาเรียกว่าไงอ่ะไม่น่าปล่อยให้ไทเดนรอบนี้แบบพี่ไม่น่าร่วมชิงเลยหรอกซึ่งถ้าพี่จะขึ้นเหมือนที่พี่คุยผมวันนั้นอ่ะผมก็ยินดีลงครับพี่
คือไทยแดนอ่ะพี่ต้องเข้าด้วยเหมือนกันเว้ย
ใช่ครับผมเข้าใจ
พี่ต้องเข้าไทยแดนเหมือนกันใช่พี่ต้องเข้าจริงๆอันนี้พี่ต้องเข้าเหมือนกัน
ผมก็บอกว่าถ้าพี่จะขึ้นอ่ะผมไม่เป็นไรเลยครับพี่ส่วนเรื่องถ้าผมที่ผมบอกว่าผมจะไปเอาเก้าอี้อะไรเดี๋ยวให้ผมแบบเป็นเรื่องแผนอนาคตของพวกผมดีกว่าผมคงแบบ ไม่เอาตอนนี้หรือคงไม่แบบไปมุ่งถึงไทเดนตอนนี้ดีกว่าอันนี้พูดกันตรงๆน่าเป็นประมาณนี้ครับ
แต่ก็ว่าพวกมึงเหมาะนะ
ครับพี่แต่คงเป็นอนาคตด้วยเพราะตอนนี้มันไม่ทันจริงๆผมใช้คำนี้ดีกว่าถ้าต้องชิงและต้อง ไปมองถึงตรงนั้นต่อด้วย
ถ้าต้องชิง <coughs> ไม่แต่ไทยแดนมันเล่นเป็น20เองนะ
เข้าใจพี่แต่มันเล่น20แต่มันแบบมันเล่นบนทุกแก๊งอะพี่แล้วคือถ้าก่อนผมจะชิงผมก็ต้องผ่านอาเทนาก่อนนะพี่ มันก็แบบแล้วผมก็มองถึงเรื่องรถประมูลกันด้วยไงเพราะว่าผมมาอยากได้รถสี่กันแบบมากๆเลยแบบสิ่งที่ผมขาดนี่คือรถสี่ มันก็เลยแบบ นั่นแหละพี่ใช่ใช่
โคโมดะไง
เฮ้ย
พี่ขับไหมล่ะพี่กูพี่ชอบไม่ใช่เลยโคมโดสโกะพี่อะ
ชิลน้อง เออรถของมันดีน้องเองก็รู้อยู่
นั่นแหละครับพี่ แต่ผมบอกพี่ก่อนว่าพี่ไม่ต้องห่วงนะหมายถึงว่าถ้าพี่จะขึ้นอะไรพี่นี่เลยแบบผมพูดจริงๆไม่ใช่ว่าแบบผมเกรงใจเลยลงให้อะไรผมแบบ
ไม่ ในมุมพี่อะ
เต็มใจมาก
ถ้าการที่พี่ต้องขึ้นเก้าอี้แล้วต้องมีแก๊งเดือดร้อนอะ พี่ไม่เอา
แต่ผมไม่เดือดร้อนพี่อันนี้พูดจริง
ไม่เดือดร้อนก็เฮียแล้วมึงจะเอาไทยแดนกูขึ้นเก้าอี้เท่ากับมึงไม่ได้
ๆไม่พี่ผมพูดงี้ไทยแดนกับรถอะผมมองควบกันไว้ว่าอะไรได้ก็เอาอันนั้นแต่ถ้าพี่เอาเก้าอี้ผมก็จะไปโฟกัสรถแบบเต็มร้อยเพราะผมรู้สึกว่าสิ่งที่ผมขาดจริงๆอะมันคือรถ ส่วนเรื่องไทยแดนอะถ้ามันเป็นแบบอนาคต ถ้าแบบผมเหมาะสมจริงๆอะผมก็คงได้แหละผมใช้คำนี้ดีกว่า จริงๆก็อย่างที่ผมพูดจริงๆ
ก็คือมึงอยากปูพื้นฐานในแก๊งมึงให้แน่นก่อน
อ่ะถูกครับพี่เพราะว่าเอาจริงแบบผมเปลี่ยนเซตนี้มาจริงแบบแล้วช่วงนี้พูดตรงๆมันคาบเกี่ยวเรื่อง e-sport ด้วยอะไรด้วยผมไม่ได้มีโอกาสแบบว่าไปเต็มที่ในส่วนของแบบการซ้อมกันด้วยการ เล่นหรือแบบหาเล่นหาอะไรแบบผมไม่ได้ตรงนั้นเลยโอกาสมันก็ตัดไปด้วยผมพูดตรงๆว่าผมก็โฟกัสตรงนั้นเพราะผมก็อยากเข้ารอบเหมือนกัน มันก็เลยครับประมาณนี้
อืม เดี๋ยวแป๊บนึงพี่ออกคุยกันก่อนแป๊บนึงไอ OVER มันนี่ดิ มึงอันนี้ normal นะ <coughs> normal นะ
โอ้ไอ้เชี่ยรูนไอ้เชี่ย รู้เลยสัตว์มือ
อันนี้ normal นะคือ
ครับพี่
มึงยังไงวะมึงมองว่าไงวะไอ้เหี้ย
ผมมองอย่างนี้พี่ผมมองว่ายังไงเราก็ต้องเอาเก้าอี้พี่แต่ว่าผมเข้าใจมุมพี่นะว่าถ้ามันไม่อยากให้ ถ้าพี่ไม่อยากให้รู้สึกก็ถ้ามันแต่มันอะ คือเราอะตีได้พี่นึกออกไหมตีเอาเก้าอี้ได้แต่ว่า
แต่มันน่ะไม่ได้
มันอะไม่อยากตีมันก็อยาก save ในส่วนของมันเพราะว่ามันก็อยากจะลงให้เลยแล้วก็มันจะไปทำอย่างอื่นถูกไหมพี่มันไปโฟกัสเรื่องรถของมันจะโฟกัสอีสปอร์ตมันบอกว่ามันอยากเข้ารอบถูกไหมพี่เพราะถ้ามันจับมาหลายมือหรือว่าเจ้าไทเดนด้วยอีสปอร์ตด้วยรถด้วยมันทำไม่ได้หรอกพี่ เราทำไม่ได้เลยพี่ ใช่ใช่
มึงคิดว่าไงอะจะเอาเก้าอี้ DK หรือจะลองไปเอาเก้าอี้ตัวอื่นดูแทนมันดูไหมล่ะ หรือว่ามึงจะเอายังไง หรือมึงมองว่าเอาเก้าอี้ DK ดีกว่า
คือเหตุผลที่เราเอาเก้าอี้ DK ก็เพราะว่า
เพราะมันตัวที่เราเคยนั่ง
ใช่มันตัวเดิมที่เราเคยนั่งด้วย
อ๋อแต่หนูสงสัยตรงนี้อ่ะคือ
ตัวอื่นจะโอเคไหมพี่
ไม่ถามตัวอื่นด้วยเหรอ
เออใช่ใช่
ปกติที่เราเคยอยู่
อันนี้มันเป็นเหมือนชิงเว้ยแต่แค่เลี่ยมมันหลีกเลี่ยงเลยพูดง่าย
ๆเข้าใจพี่ผมเข้าใจในมุมไม่เลี่ยมนะเข้าใจแล้วก็เข้าใจในมุมเรา
ถ้าตีเราใช้เงินเยอะหรือเปล่าพี่
ตีเราไม่ติดตอนนี้กูพูดตรงๆเลย
แบบ
เราไม่ติด
ผมเห็น
เรามีฟีเวอร์
วางไว้
เรามีฟีเวอร์
ทุกอย่าง
มีฟีเวอร์
แล้วชิงมันไม่ต้องยื่นด้วยใช่ไหมพี่
ไม่ต้องมัน50 ล้านได้เลย
มึงเข้าใจไหมหม่ำว่าสิ่งที่เราขาดอะคือเงินไม่ใช่ของเว้ย
อ๋อ
พวกกระสุนเกาะเรามีไม่พวกนี้
คือผมมองว่าก็ดีเพราะว่าได้ warm ด้วยพี่
แต่ผมก็อยากตีนะ
ไม่เรื่อง warm ยังไงยังไม่ถ้าขึ้นเก้าอี้ยังไงต้องตีอยู่แล้วยังไงได้ warm
ใช่ใช่ไงเรา
มันมีเก้าอี้ใครบ้างนะ
ซาเวีย
ซาเวียเทน่า
NTR ดูไว้
NTR ดูไว้
แล้วก็ DK
ไอ
DK ตอนนี้นะ
5 เก้าอี้
ไอ้ดูพูดตามน้อยแค่บังเนี่ย
<laughs> มัน ถ้าไม่เอา DK เหลืออะไรอะ
อาเทน่า
เทน่า
ซา
เทน่าซาเวีย
NTR ดูไว้
ซาเวียน่าติดอยู่ปะ
NTR กูว่า ยังถ้าจะตีถ้าจะเล่น
ไม่คือกูก็มองว่ามันคือ NTR มันก็ อยู่มันเขาเรียกว่ามัน
ก็เหมาะสมอยู่แล้วพวกนี้เนี่ยเหมาะสมอยู่แล้วเหมาะสมอยู่แล้ว
เออมันก็เหมาะใช่ใช่
ไม่แต่ไม่ได้แปลว่า
คือมันไม่ต้องมีอะไรพิสูจน์มันเยอะหรอก
DK ไม่เหมาะเว้ยแต่แค่ว่า
เออใช่ใช่
ใช่ใช่
เขามาอยู่เก้าอี้เราเฉยๆไง
ใช่ใช่เขาอยู่ที่ถ้าเป็นอาเทน่าหรือซาเวียหรือ NTR ที่อยู่เก้าอี้เราคงตีไปคง
ถูก
ใช่
ตีเพราะเราจะเก้าอี้เราตัวเราของเดิมอยู่แต่แค่ซาเอแค่
ก็ถูก
DK มันซวยที่มันเลือกตัวนี้แล้วเรากลับมาแล้วตอนนี้แค่นั้นเอง
ผมมองว่าน้องน้องมันให้เกียรติแบบว่ายอมลงให้แล้ว
กูเข้าใจว่าน้องมันให้เกียรติเรากูก็เลยถึงหนักใจแบบนี้นี่ไง ถ้าน้องไม่ให้เกียรติกูไม่หนักใจหรอกไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์พูดตรงเลยไอ้เหี้ย
<laughs> นี่แหละนี่แหละ นี่แหละประเด็นนี่แหละ
ก็เพราะน้องมันให้เกียรติกูนี่แหละกูถึงหนักใจอยู่แบบเนี้ย
ยังไงก็ต้องตีป่ะพี่ผมมองว่า
ก็ถูกพี่
ไม่ไอตีอ่ะมันไม่เกี่ยวไอเลี่ยมมันจะลงให้ไอเลี่ยมมันก็จะ
ผมว่าถ้า
หรือว่าเราจะไปชิงหรือเราจะไปชิงตัวอื่น
ลงให้
ได้ชิงตัวอื่นอะที่ผมสื่ออะ
ตอนเนี้ย มีทางเดียวคือมึงจะชิงตัวอื่นไม่แต่ในมุมพี่อ่ะแต่อย่าลืมนะเราเอาเก้าอี้มาเพื่อเอาฉลามเข้านะ
ไป ครับพี่
อันนี้มึงต้องอย่าลืมนะ แล้วยังไงถ้าเกิดเอาฉลามเข้ามาไงเราก็ต้องตีอยู่แล้ว ไม่เกี่ยวว่าจะต้องตีก่อนหรือตีหลังสุดท้ายก็ต้องตี สุดท้ายมีให้พวกมึงตีแน่นอน
ก็คือตัดเรื่องว่าอยากวอร์มออกไปเพราะยังไงมันได้วอร์มอยู่แล้วถูกไหม
ถ้ามีให้ตีถ้ามีให้ตีอย่างเดียวถ้ามีให้ตีอย่างเดียวผมว่าก็เอา DK แหละพี่ ผมว่าเราก็ต้อง save ตัวเราด้วยไม่เสียของก็ดีกว่าอันนี้มุมอันนี้แบบพูดไปเห็นแก่ตัวนะเข้าใจ
อืมก็มองเรา
ว่าน้อง
ก็ถูกก็ถูก
ด้วยอะไรเงี้ย
มันจะเนี่ย
ก็ถูก
ใช่แคร์คนอื่นได้แต่ต้องแคร์ตัวเรา
ใช่เราก็เพิ่งกลับมาพี่อย่างน้อยไม่เสียเล็กก็ต้องเสียน้อยพี่ถ้าตีถูกไหมพี่อ้วน
อืม
แล้วผมมองว่าถ้าเราจะขยับเอ้ยถ้าเราจะหลีกอ่ะเราก็ถ้ามันถือว่ามันลงให้เรามันเสียดายเราก็มองขับมองผ่าน DK ไปแล้วก็มองตัวอื่นแทนมองแบบว่ามองซาเวียเทน่าอะไรอย่างนี้แทนบอกแล้วถ้าอยากเล่นพี่น้องไหม
เข้าใจเออคิดแบบเดียวโก
อะไรอย่างเงี้ยได้วงได้วอร์ม
ใช่ใช่ใช่ <coughs> เพราะว่าพี่ก็มองซาเวีย
งั้นก็ตามนั้นเดี๋ยวพี่แล้วก็ผมว่านะ
NTR เอ้ยซาเวียอาร์เทน่า NTR ไว้ที่จะเล่น กระดูไว้อะพี่ว่าเรายังเดี๋ยวก่อน กระดูไว้คงยังไม่เล่นหรอกไอ้เหี้ย เดี๋ยวก่อนละกัน
ไม่ใช่เร็วๆเนี่ย
ยังไม่ใช่เร็วๆนี้กระดูไว้ขอผ่านก่อน
รอแบบไทยดงไทยเดนอะไรอย่างเงี้ยพี่แล้วเดี๋ยวค่อยว่ากันก็ได้พี่เรา
เออเดี๋ยวขอเอาโฟกัสที่ไทเดนก่อน คือไอ้ที่เล่นเนี่ยคือเราก็เล่นแค่เพื่อ warm ไม่เฉย warm ศึกษาแผน EMP ในการเล่นเฉย
แล้วให้น้องๆมันตามทันด้วยสองคนที่มาใหม่
ได้ใช่พี่อ้วนใช่ใช่ใช่
แล้วให้น้องสองคนมันได้
อืมถ้างั้นก็
นั่นแหละ
เข้ากับทีม
เอาตัวเดิม
ถือว่าอันนี้เนี่ยถือว่าถ้าพี่เอ็นดูมันได้ก็ถือว่าเอ็นดูมันในรูปแบบนี้แล้วกันให้มันพักเก้าอี้แล้วก็ไปทำสิ่งที่มันอยากทำที่มันบอกอะไรอีสปอร์ตของมันหรือว่าอะไรของมันนะ
อืม
เราก็ขึ้นมาแล้วเราขึ้นมานั่งแทน เพราะว่าเป็นเก้าอี้มันปฏิเสธไม่ได้พี่ถูกปะล่ะ
อืม <coughs> สภาครับสภา
ครับผม
ไม่อยากทราบอ่ะแล้วอย่างนี้ถ้าผมเนี่ยแล้วเก้าอี้เขาเลี่ยงแล้วถ้าเกิดเก้าอี้เขาไม่ตีอย่างเงี้ยเขาสามารถลงแล้วให้ผมขึ้นแทนเลยอย่างเงี้ยได้ใช่ไหมครับ
มันอยู่ที่เก้าอี้ที่เหลือค่ะว่าเขาจะให้ขึ้นมาเลยไหมถ้าเขาไม่ก็ต้องเราก็ต้องตีอาจจะสักแก๊งหนึ่งเพื่อ
ต้องตีกับเขาหรืออ๋อหรืออ๋อกับ
หรือตีกับเก้าอี้
ถูกไหม
ใช่ใช่อาจจะต้องตีกับสักเก้าอี้หนึ่งเพื่อแบบว่า
วัดว่าเรา
ขึ้นไปใช่ประมาณ
สมควรหรือเปล่าอย่างเงี้ยใช่ไหมพี่
ใช่
เข้าใจ
นั่นก็เป็นสภา
เอาตัวเดิมสุดท้ายแล้ว DK เขาอาจจะปัดแล้วเราอาจจะได้ไปตีแกอื่นแต่ได้นั่งตัวเดิม
ก็ให้เป็นหน้าที่ให้เป็นแบบว่าเรื่องของเก้าอี้ตัวอื่นแล้วกันว่า
ใช่ใช่
ถ้าใครไม่ใช่ไม่พอใจต้องบอกว่าถ้าใครไม่แบบไม่เชื่อในแบบว่าไม่เชื่อ
ก็ให้เขาอันนี้
เรียกว่าอยากทดสอบ
เขาอยากพิสูจน์
ใช่ใช่ใช่ทดสอบพิสูจน์ขึ้นไป
ตามนั้น โอเคสรุป
ได้ตอนนั้นอะ
โอเคไหมเกตโอเคไหมเพื่อน เกต
ก็เท่ากับว่าเราจะไม่ได้ตีน้อง DK อยู่แล้ว
อะไรวะ
คุยกันเรื่องเก้าอี้
มาที่มาแล้ว
คุยแล้วเหรอ ไม่รู้เรื่อง
ก็
ปากตอแหล
ก็น่าต้องตามนั้นแหละเพราะว่าที่พี่หนักใจน่ะไม่ใช่อะไรนะ เพราะมึงอ่ะให้เกียรติพี่ พี่ก็เลยหนักใจมากว่ายังไงดีแต่ว่า พอพี่คุยเหตุผลรวมๆทั้งหมดแล้วมันก็ พี่ก็คงต้องขึ้นว่ะ
ถ้ามึงเลี่ยงไม่เป็นปัญหา
ถ้ามึงเลี่ยงโดยการที่มึงจะลงเลยก็โอเคเดี๋ยวพี่ก็ไปคุยกับเก้าอี้ที่เหลือ4ตัว
ได้ครับพี่
ว่าเขาจะโอเคไม่โอเคยังไง โอเค เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวตอนเนี้ยเดี๋ยวพี่ไปคุยกับเก้าอี้4ตัวก่อนแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพี่บอก
ได้เลยครับพี่ได้ครับ
โอเคเดี๋ยวว่ากัน
เดี๋ยวพี่ขอบคุณครับ
ครับ thank you
เดี๋ยวคนนี้ครับ
กระเป๋า401
ก็คงต้องวานให้สภาเรียกเก้าอี้4ตัวที่เหลือมาคุยอ่ะ
ได้ครับ
ได้ค่ะได้เดี๋ยวตาม
สภาฝากนะครับ
อีกแสนนึง
ครับ
อันนี้คือเราไปสภา
อีโว
ไปสภา
ไปจองอีโวหนึ่ง
โอเคไปสภาไปสภา
เข้าแล้วครับเข้าแล้ว
พี่ลมเข้ามาเนี่ย
ไอ้ดูไวนะไอ้เหี้ย
ลมโบ
ขับไปเลยเพื่อน
ต้องทีคิว
มันจะว่าอย่างนั้นทำไมเพื่อน
กูแรงนะ
ใส่หมวกโคตรแบดอ่ะ
เอ้ยรถสีฟ้ารถใครวะ
อยากแบทไมโกะอะ
พี่ผมพี่
เข้าโค้งกูเข้าโค้งวงใน
มาจริง
กูเห็นคนใส่หมวกนี้แล้วแบดจริงแบบ คนเป็นเด็กแล้วขอให้เขาโตอ่ะ
เฮ้ยมึงเป็นแล้วมึงจะไปขับกวนตีนน้องทำไมล่ะ จะไปขับกวนตีนน้องทำเหี้ยอะไร
แล้วผมจะไม่กวนตีนพี่ผมได้ยินเสียงเหี้ยเรียกผมก็เลยไปขับแกล้งมันเมื่อกี้
เอาคุณนิวด้วยครับรีซับเดือนที่6คุณครับ
เอ้าลืมเอาแคนดี้ออกจากมือตัวละกู